ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำ Random นะคะ เกี่ยวกับความรักให้ทุกคนฟังนะคะ โอเคนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีเนาะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม หัวข้อที่จะทำก็คือ ความจริงในใจของเขา ความจริงในใจของเขา โอเคค่ะ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครหนอนะคะ เช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ขอพลังงานนะคะ ขอพลังงานนะคะ จักรวาล ออร่าแสงสีเสียงนะคะ ให้เปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำค่ะ เช็คพลังงานของคุณค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นพลังงานทางด้านอารมณ์นะคะ เป็นพลังงานทางด้านอารมณ์ The High Priestess นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์ไม่คงที่แล้วก็ไม่นิ่ง แล้วก็มีความคิดที่จะทำอะไร เยอะมากเลยนะคะ The High Priestess ก็เปรียบเสมือนว่าคุณเนี่ย ตอนนี้คุณพยายามที่จะข่มหรือเก็บอารมณ์ไว้ <laughs> ไม่ให้พร่องหรือไม่ให้กระจายออกไป หรือทำยังไงก็ได้ ไม่ให้คุณไม่ให้คุณอะใช้ร่างสองมาหรือกระทบใครนะคะ The High Priestess ก็คืออารมณ์หมุนเวียน ช่วงนี้ก็มีความรู้สึกดาวๆลงหรือน้อยใจใครเหมือนกันนะ ของคุณอะมีความน้อยใจ มีความ คืออยู่ดีๆก็อยากจะไปไหนสักที่หนึ่ง ไม่อยากเจอคนเยอะๆอะ เพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะทำงานเยอะ รับผิดชอบเยอะ คือมันมีค่าใช้จ่ายรออยู่ มันมีเงินรออยู่ หรือมันมีอะไรก็ตามตอนนี้ที่คุณทำอยู่อะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับมันมาก ฉะนั้นเวลาคุณเหนื่อยแล้วคุณก็ไม่อยากที่จะต้องการหรือคุณจะทำอะไรเลย นี่คือตัวคุณนะ ตอนนี้นะ คุณเหมือนแบบอยากจะโฟล์อยากจะเดินไปข้างหน้า หรืออยากจะทำอะไรก็ได้ ให้มันรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ต้องเหนื่อยมากช่วงนี้นะคะ ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะพูดกับใคร หรืออยากจะค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะ เก็บตัว เก็บความรู้สึก เก็บทุกๆอย่างไว้อะไรแบบนี้เนาะ ช่วงนี้นะ โอเคค่ะ มันเหมือนเป็นอารมณ์ที่มันแบบอยากอยู่คนเดียวอะอารมณ์อยากอยู่คนเดียว เพราะว่าคุณรู้เลยว่าถ้าคุณอะอยู่กับคนเยอะๆ หรือคุณอะไรแบบนี้ คุณจะใช้อารมณ์กับพวกเขาประมาณนี้ค่ะ มันเหมือนแบบคุณค่อนข้างครุ่นคิดด้วยเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือเรื่องปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะมีอยู่ตอนนี้นะ ค่อนข้างที่จะชีพจรลงเท้า แต่คุณก็ใช้ใจค่ะนะคะ แต่คุณก็ใช้ใจในการดำเนินชีวิตในการรักใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณรักครอบครัวมากเลย Eight of Cups นะคะ คุณหยิบยื่น ความดี ความสำคัญ คุณให้เขาอะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณให้เขาโดยที่คุณแบบ เฮ้ย ไม่หวังผลตอบแทนเลย คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ อยากจะทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งนี้มันต้องประสบความสำเร็จ มันต้องดีแล้วมันต้องโฟลว์ไปข้างหน้านะคะ มันต้องประสบความสำเร็จ มันต้องเป็นชิ้นเป็นอัน หรือมันต้องโฟกัสสักเรื่องหนึ่งอะไรแบบเนี้ยนะคะ ยื่นความรักให้กับคนรักคนรอบข้างหรือ คนในองค์กรของคุณ หรือใครก็ตามที่ทำงานร่วมกับคุณน่ะ เขาจะได้รับความรักเต็มที่ แต่บางทีน่ะ คุณก็อยากจะอยู่คนเดียวเหมือนกันช่วงนี้ รู้สึกมีแบบน้อยใจคนอื่นด้วยนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขกับตัวเองเลยอะนะคะ ถ้าจาก โอ๊ย ขออภัยค่ะ ถ้าจาก Random นี้นะคะ ก็คุณต้องหาอะไรทำเนาะ ที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน หรือทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขนี่ไง มันเป็นไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งแบบ คือ6ถ้วยก็คือคุณจะได้พบเจอ พบปะ พบเพื่อนอะไรแบบเนี้ยนะ คุณจะได้พบคนที่คุณรัก พบใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำให้คุณรู้สึกว่าพยุงใจหรือฮีลใจขึ้นมาได้ ในช่วงนี้ตอนนี้นะ คุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจ หรือเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกมี mindset ค่อนข้างดีนิดนึง คุณจะต้องเจออะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนแบบ ช่วงนี้คุณต้องไปหาธรรมชาติบ้าง ถ้าคุณไปหาธรรมชาติ หาภูเขาต้นไม้ หรืออะไรก็ตามตอนนี้มันจะบำบัด คุณจะไม่เครียด ลองทำดูนะคะ เพราะช่วงนี้คุณเครียดมากเลยนะ ถ้าดูจาก Random เนี้ย คุณค่อนข้างที่จะเครียดนะ แต่ว่าคุณก็ใช้ธรรมะนะ ในการที่จะผสมผสานชีวิตของคุณค่อนข้างไปได้ โอ้ มันเป็นอะไรที่เครียด เพราะว่าคุณอาจจะอยู่กับคนเยอะ อยู่กับคนเยอะ ดูแลคนเยอะ หรือรับผิดชอบคนเยอะ ฉะนั้นการรับผิดชอบของคุณอะ มันเหมือนแบบคุณต้องทำอะ ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้อะ อะไรแบบนี้ค่ะ มันต้องทำค่ะ มันต้องทำ แล้วก็มันพอมันทำแล้วใช่ไหม มันเหมือนแบบการเป็นสภาวะการเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ อะไรแบบนี้สักอย่างหนึ่ง พอคุณต้องรับผิดชอบแล้วใช่ไหม คุณก็จะตึง ออกกำลังกายบ้างนะคะ ดูแลสุขภาพเยอะๆ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียด เพราะว่ามีโปรเจกต์ มีงานที่ให้คิดและตัดสินใจ แล้วก็มีเรื่องในบ้านให้คุณต้องคิดและการตัดสินใจ สภาพแวดล้อมการเงินอะไรของคุณเนี่ย สภาพคล่องมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ให้ ถ้าบอกจาก Random นี้ก็คือคุณต้องใช้วิธีการเจริญสติหรือนั่งสมาธิถึงจะดี ถ้าคุณนั่งสมาธิหรือคุณนั่งสมาธิสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีหรือฟังธรรมะอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยฮีลใจหรือพยุงใจคุณขึ้นมา ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ มีสติมากขึ้น เพราะว่าช่วงนี้สภาวะอารมณ์ของคุณไม่คงที่เลย ไม่แน่นอน ถ้าใครอยู่ใกล้คุณนะโดน <laughs> โอเคค่ะ นะคะ โดยเฉพาะกับคนรักคุณเนี่ย คุณจะแง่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 เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้เขาเอาใจคุณ อย่าให้เขาเห็นใจ อย่าให้เขาฮีลใจ อย่าให้เขาแบบ เฮ้ย อยากให้เขาแบบ มาใส่ใจคุณอะไรแบบเนี้ยเนาะ คุณก็เหมือนแบบ คือคุณก็งอนเขาได้คนเดียวแหละ คุณก็งอนเขาได้คนเดียว งอนใครไม่ได้ งอนได้คนเดียวอะอยากให้งอจังเลยอะมาดูเรื่องคนรักของคุณเนาะหรือความรักของคุณในช่วงนี้กันหน่อยไหม โอเคค่ะมาดูนะอาจารย์ขอสับไพ่นะโอเคค่ะมาดูเรื่องความรักของคุณเนาะความรักของคุณเนี่ยเขาคนนั้นนะก็คือคนที่คุณรักนี่แหละหรือ คนที่คุณแบบให้ความสำคัญกับเขามากๆแต่ช่วงนี้คุณอยากจะอ้อนเขาเหลือเกินคุณอยากจะอ้อนคุณอยากจะเหมือนแบบอยากจะให้เขาเห็นใจคุณอยากจะให้เขาพยุงใจคุณหรืออยากจะให้เขาแบบว่ามีความรู้สึกหรือปฏิกิริยากับคุณอะช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะให้เขา รักคุณมากขึ้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ค่ะที่คุณอาจจะไม่ได้พบเจอเขานะคะแต่เขาแบบขาดการติดต่อหรือติดต่อคุณน้อยลงหรืออาจจะมีเรื่องที่ต้อง ไม่สบายใจต่อกันหรือมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบทะเลาะกันหรือไม่ได้คุยกันเลย หรือคุณใช้ในการที่ คุยกันโทรคุยไลน์หรือบล็อกกันไปเนี่ยตัดจบความสัมพันธ์กันไปความจริงในใจความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณอะมันมีเยอะมากเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคำเลยเขาไม่รู้จะพูดยังไงเขาไม่รู้จะทำยังไงกับคุณเพราะคุณช่วงนี้สภาวะอารมณ์ยิ่งเขาเข้าหาคุณเท่าไรมันยิ่งห่างกันเท่านั้นความรู้สึกเขาเป็นอย่างนี้นะคะความรู้สึกเขาดิ่งความรู้สึกเขาเหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้คุณแบบอารมณ์ร้อนจังทำไมพูดอะไรแล้วแบบ คุณใช้คำพูดที่มันแบบไม่ค่อยน่ารักกับเขาในทุกๆช่วงอิริยาบถหรือในทุกๆตอนเลยเขาอยากให้คุณปรับความคิดของคุณบ้างเพราะว่าถ้าคุณปรับนะคุณจะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ คือน่าทนุถนอมคนหนึ่งเลยอะนะคะช่วงนี้นะความจริงในใจที่เขาคนนี้อยากจะบอกก็คือเขาคนนี้มีความปรารถนาดี นะคะมีความปรารถนาดีเนี่ยไงมีแต่ไพ่คือเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งนะแล้วก็มีความปรารถนาดีกับคุณค่อนข้างเยอะมากมีความปรารถนาดีมีความต้องการมีสิ่งที่มันอยู่ใน safe zone ของความรู้สึกของเขามันมีหลายอย่างที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณนะคะทำไมเขาถึงเลือกที่จะอยู่กับคุณหรือเลือกที่จะฮีลใจหรือพยุงใจคุณเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ได้ร้ายกาจอะไรหรอกแต่ด้วยสภาวะอารมณ์ของคุณตอนนี้ คุณเป็นคนตรงนะคะคุณเป็นคนตรงคุณเป็นคนที่ขี้งอนเอาแต่ใจฉะนั้นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดที่จะเดินหนีออกจากคุณก็คือความจริงใจของคุณ เขาได้รับความจริงใจของคุณอ่ะมัน 100% เขารู้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เขาต่างหากค่ะที่แสดงออกกับคุณแบบไม่ได้ 100% หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก ดีใจกับสิ่งที่เขาทำเลยเขาอาจจะมีความดื้อของเขาบ้างความไม่น่ารักของเขาบ้างแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคที่จะทำให้เขาไม่คบคุณ เขารักคุณ เขามีความจริงใจ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณเยอะมากๆๆๆถ้าเขาเจอคุณ เขาจะแสดงความรักให้คุณ ให้คุณรู้สึกอบอุ่นกับความรักที่เขามีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ตรง แต่เขาเป็นคนใจดีนะ คนนี้เห็นไหม เห็นน้ำไหม ใจดีจังเลยอ่ะ แล้วก็เหยียบพื้นไว้เห็นไหม หนึ่งก็ถืออะไรโล่ไว้เนี่ย แล้วก็ดอกบัวก็คือความบริสุทธิ์ ท้องฟ้าก็คือออร่าพลังงาน จักรวาลพลังงานออร่าข้างในตัวเขามันแผ่รัศมีมาถึงตัวคุณ มันทุกๆครั้ง ถ้าคุณได้คุยกับเขา คุณจะรู้สึกใจเย็นและใจดี ใจเย็นและใจดีคนคนนี้นะ เป็นคนที่อยู่ใน safe zone หรือความรู้สึก คือคุณกับเขามีอะไรที่คลิกตรงกัน มันมีอะไรที่เสมอกัน มันมีสิ่งที่ต้องการ มันมีแรงปรารถนา มันมีแรงต้องการ มันมีแรงที่มันเหมือนกระเพื่อมไปในข้างหน้าได้ ความรักของคุณกับเขามันไม่พร่อง มันคงที่ มันไปต่อได้ มันมีความสัมพันธ์ที่มันเดินหน้า มันโฟกัสได้ มันทำให้คุณกับเขารู้สึกว่า คุณกับเขาอ่ะเป็นความรักที่ต้องเดินหน้า ต้องไปต่อ ไม่หยุดอยู่กับที่ ไม่นิ่ง อย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ ความรักของคุณกับเขานะ โอเคค่ะ เขาคนนั้นนะคะ ความจริงในใจของเขานะคะ จริงๆอ่ะ เขาเป็นคนที่ ถ้าจาก Random นี้นะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง ชอบแต่งตัว ทำงานเก่งจังเลย เห็นไหม ถือไม้เท้า ใส่ชุดเกราะ มีถุงมือ อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ก็ได้นะ เขาไม่ชอบฝุ่น ไม่ชอบอากาศ แพ้ฝุ่น แพ้ละออง แพ้เกสรอะไรเงี้ย แต่เขาก็เป็นคนที่ชอบรักธรรมชาติ รักธรรมะ รักธรรมชาติ รักความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ รักอะไรที่มันเป็นเหมือนคลีนคลีน ชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่เหนื่อย เขาไม่ท้อ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันเดินเครื่องไปได้ หรือทำให้เขารู้สึก ประทับใจ เนี่ยเขาชอบ ดีไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยการที่พาคุณไปเที่ยวภูเขา ไปเที่ยวลำน้ำ เพราะเขาชอบธรรมชาติไง เนื่องจากเขาเป็นภูมิแพ้ ไอจามหวัดมีน้ำมูกอะไรช่วงนี้จะเป็นบ่อยเขาเนาะ คือสุขภาพเขาก็ไม่ค่อยดีหรอก ก็อาจจะมีบ้างที่อ่อนแอบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ คือเขาอยากได้ใจจากคุณ จริงๆอะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนเอาแต่ใจหรือว่าอะไรก็ตามเขาก็จะพยายามที่จะฮีลคุณขึ้นมา หรือในทางกลับกันเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกัน เอาแต่ใจยังไงเขาก็เป็นคนที่คิดและตัดสินใจเลย เป็นคนที่ถ้าเขาคิดแล้วเขาจะตัดสินใจ แบบนี้เลยนะคะ คิดและตัดสินใจและทำอะไรไปมันเหมือนแบบเป็นชิ้นเป็นอันไปเลยนะคะ เขาจะไม่ เหมือนแบบ ทำอะไรแล้วไม่มีพิธีรีตอง คือเขาจริงๆเขาอยากทำเขาทำไปเลย เขาง่ายๆสบายๆ เขาไม่เครียดเหมือนคุณช่วงนี้ <laughs> คุณจะเครียดมาก คุณจะเครียด คุณจะเหมือนแบบ เครียดอะ เครียดทำอะไรแล้วก็ รู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็น คุณต้องโฟกัสใหม่นะคะ คุณต้องอยู่นิ่งๆ คุณต้องอยู่เฉยๆ คุณต้องโฟกัส คุณอย่าทำอะไรที่มันรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขหรือคุณท้อ ถ้าคุณท้อคุณจะเหนื่อย แล้วคุณจะรู้สึกว่าการที่คุณท้อเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข แล้วก็อยู่กับเรื่องเดิมๆ เขาไม่ชอบการเครียดตึงเครียด เขาจะคอยแหย่แล้วพูดจาดีๆกับคุณตลอด แต่คุณก็เหมือนแบบคุณก็จะมีเรื่องเครียดต่างๆ เหมือนคุณทำงานคุณเก็บทุกอย่างอะทุกเม็ดน่ะในที่ทำงานทุกคนที่คุณสนใจอะไรแบบนี้คุณเป็นคนที่เครียดง่ายในช่วงตอนนี้นะ โอเคค่ะ เขาอะตอนนี้เขาก็อยากจะเหมือนแบบเฮ้ยอยู่ข้างๆคุณแหละนะคะ ด้วยไพ่โอเคขออนุญาตปิดนะ The Lover เนาะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Lover ไพ่แห่งความรักไพ่แห่งแรงปรารถนาที่มีต่อกันไพ่ ความรักความอบอุ่นนะที่เขามีให้คุณ หรือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ ตอนนี้มันมีค่อนข้างที่จะเยอะๆมาก มันมีเยอะเยอะจนแบบ มันฟูขึ้นมาเลยอะนะเขาเป็นห่วงคุณมากๆ เพราะด้วยสภาวะอารมณ์ของคุณ นะคะ ในหลายๆอย่างในทุกๆอย่าง นะคะ จริงๆเขาค่อนข้างเป็นโลกส่วนตัวเยอะ เขาจะไม่ยอมง้อใครก่อน พอเขาเห็นคุณแบบเนี้ย เขารู้สึกสงสารด้วยที่นิสัยคุณเป็นแบบนี้ เป็นคนตรง เป็นคนอะไรแบบนี้เนาะ โอเค Lover ก็คือไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งความปรารถนาดี ไพ่แห่งมีความสุข นะคะ Lover นะ ความจริงที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือ จริงๆเนี่ยเขาอะอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะ แสดงออกไม่เก่งนะ แต่เขาก็รักคุณ เขาก็รักคุณมาก ไม่แพ้เหมือนที่คุณรักเขา บางครั้งเขาอาจจะทำอะไรที่มันไม่น่ารักไปบ้าง หรือไม่ถูกใจคุณไปบ้าง ก็ต้องขออภัย เพราะว่าบางทีบางเรื่องบางมุมที่เขาทำเนี่ย มันเหมือนแบบเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณ แต่ให้รู้ไว้ว่าเขารักคุณมากนะ เขามีสิ่งดีๆอยากจะบอก อยากจะเสิร์ฟ อยากจะทำให้คุณประทับใจ บางครั้งบางเรื่องอ่ะ มันไม่ถูกต้องหรอกที่เขาทำและคิดและตัดสินใจแบบนี้ แต่ว่าบางทีก็เขาก็ต้องทำ เขาก็ต้องคิด เขาก็ต้องไปก่อน ถ้ามัวรอคุณ มันก็จะไม่ได้อะไร เพราะคุณเป็นคนที่แบบคิดเยอะ คิดมาก เวลาจะทำอะไรเงี้ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นความสำคัญคุณนะ เขาเห็นความสำคัญของคุณ แต่เขาต้องตัดสินใจไปก่อน อะไรแบบนี้ มันเลยทำให้ความรักของคุณกับเขามันเหมือนแบบเฮ้ย จืดชืดไป เขาก็รู้ตัวนะว่าเขาอะ เหมือนอะไร เหมือนต้มจืด ไม่ได้เหมือนต้มยำ แต่เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเพื่อคุณ เพื่อลูก เพื่อครอบครัว เพื่ออนาคตของคุณและเขานะคะ ที่จะเดินต่อกันไปข้างหน้าให้ได้ ฉะนั้นความรักของคุณกับเขาเหมือนเส้นกราฟ เส้นตรง ไม่มีขึ้น ไม่มีลง มันทำให้เป็นความเบื่อหน่ายทั้งคุณและเขานะคะ ลองปรับดูเนาะ ถ้าเขาปรับแล้วเราก็ดูว่าถ้าเขาปรับจริงๆแล้วเขาปรับกี่เปอร์เซ็นต์ 100% ไหม หรือไม่ได้ปรับอะไรเลยเนาะ เพราะว่า จริงๆแล้ว ในใจความสำคัญของความรักของคุณและเขา มันมี detail มันมีรายละเอียด มันมี passion มันมีเป้าหมายและมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันควรที่จะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันได้ อาจารย์เชื่อว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกันได้เนาะ โอเคค่ะ มาดูกันนะ สิ่งที่เขาไม่เคยบอกคือเนี่ย ทำไมเขาถึงเลือกที่จะ อยู่กับคุณ หรือว่าอะไร เพราะคุณเป็นคนมีธรรมะ The Hierophant ก็คือเป็นคนที่มีธรรมะ เป็นคนอุเบกขา บางครั้งอะ ถ้าคุณไม่ตกสภาวะตึงเครียดตอนนี้ คุณจะเป็นคนวางเฉยได้ในทุกๆเรื่อง อุเบกขาก็คือการวางเฉย การนิ่งเฉย การที่คุณ support การที่คุณอยู่เฉยๆ การที่คุณไม่ต้องกระวนกระวาย หรือทำอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มีความสุข อันนี้นะคะคือตัวเขา นะคะ ตัวเขาที่ทำให้คุณ ตัวคุณที่ทำให้เขา อันนี้มันคือเขาเรียกว่าศีลเสมอแล้วเจอกัน คุณกับเขาศีลเสมอกัน แต่ว่าอารมณ์ของช่วงนี้มันต่างกัน คือจริงๆอ่ะเขาพยายามที่จะไม่ใช้อารมณ์กับคุณเลยหรือกับใครเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจาก Random เนี้ยเขาได้ทำมาหมดแล้ว มันไม่ได้ผลเลย สิ่งนั้นมันไม่ได้ผลแล้วมันไม่ตอบโจทย์ ตอนนี้เขาพยายามที่จะโตขึ้น พยายามที่จะทำให้มีอะไรที่มันมากขึ้น พยายามที่จะสอบลง พยายามที่จะทำอะไรก็ได้ที่ให้ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ความรักความสำคัญหรืออะไรกับคุณนะคะ ช่วงนี้นะ ความรักที่เขามีให้คุณถ้าดูจาก Random นี้มันก็เยอะแหละ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่กับตัวคุณด้วยเขาด้วยอะไรแบบนี้ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีบ้างพ่อแง่แม่งอน หรือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบไม่ได้ตอบโจทย์กันมากอะไรแบบนี้ มันต้องจับเข่าคุยกันหรือจับแบบมานั่งคุยกันเลยว่าควรต้องปรับอะไรบ้าง ช่วงนี้แบบคุณก็อารมณ์คุณมันก็ดิ่งเนาะ หรืออารมณ์ทุกอย่างอะมันก็ไปลงกับเขา เขาก็รู้ดี แต่เขาก็พยายามที่จะพยุงใจ ฮิวคุณขึ้นมา หรือเขาต้องเป็นเสาหลักในการที่จะคือนิ่งอะ ช่วงนี้นะ ถ้าอารมณ์ของคุณนะ แล้วถ้า Queen of Cup ขออภัยค่ะ Queen of Pentacles ก็คือความรักที่คุณมีให้เขาค่อนข้างเยอะ ในอีกอย่างหนึ่งนะ เขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะ คนคนนี้ละเอียดอ่อน มีเมตตาจิตใจดี ฉะนั้นเขาจะชอบธรรมชาติมากๆ ชอบการแต่งตัวของคุณ ชอบสไตล์ของคุณ ความจริงในใจที่เขาอยากจะบอกก็คือ ความจริงในใจของเขา ที่อยากจะบอกกับคุณก็คือ เขาว่ารักคุณ ปรารถนามากที่จะให้คุณมีอะไรที่มันดีๆ โฟกัสไปข้างหน้า ส่วนตัวเขาเขาไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากความรัก ไม่ต้องการอะไรนอกจากให้คุณมีความสุข เพราะเขาก็ดื้อก็ซนก็ไม่ฟังคุณมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่อะไรอยู่แล้ว ตอนนี้เขาเหมือนแบบเขาอยู่ในสภาวะที่เขาปรับตัว เพื่อที่จะพยุงครอบครัวไว้ เพื่อที่จะทำให้ความรักของคุณมันไปได้ แต่เอาแหละ ด้วยความที่เขาทำกับคุณไว้มากอะ มันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่แฟร์ มันไม่วินกับคุณ มันไม่ใช่อ่ะ สิ่งนี้มันทำให้คุณกับเขารู้สึกว่ามันห่างเหินกัน ตัวคุณเองมันก็ดิ่งอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เขาก็เลยต้องนิ่งลง เพราะเขาไม่อยากจะเสียคุณไป โดยที่บางคู่เขาก็มองแล้วว่าเขาอาจจะไปเปรียบเทียบกับคู่บางคู่ที่แบบทะเลาะกันแล้วก็ไม่มีฝ่ายใดอดทนหนึ่งเขาก็ต้องเป็นคนที่ต้องพยายามที่จะอดทนแล้วก็อยู่กับคุณตอนนี้ เขาใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความรักเข้าหาคุณ นะคะเขาอะวันหยุดเนี้ยนะคะเขาก็จะพาคุณไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปเฮฮาปาร์ตี้ไปอะไรอย่างเงี้ยพาคุณพาครอบครัวไปหาครอบครัวเขาพาไปกินไปพาไปดูหนังหรือพาไปทำอะไรก็ได้ให้คุณรู้สึกสดชื่น <laughs> หลังจากที่คุณงอนเขามันก็อาจจะเหมือนแบบเฮ้ย เขาอาจจะพาคุณไปในสถานที่ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกมีความสุขอันนี้นะคะจาก Random นี้คือเขารักคุณความจริงในใจที่เขาอยากบอกก็คือเขารักคุณมากนะคะเขาไม่อยากให้คุณแบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่อยากให้คุณคิดอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะต้องคือถ้าคุณคิดไม่ดีมันก็จะส่งผลให้ความรักของคุณมันแย่ลง นะคะอยากให้คุณอดทนพยายามจับมือไปด้วยกันแล้วก็สร้างฝันและกำลังใจไปด้วยกันในเมื่อเรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะศีลเสมอเราเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้คุณอดทนไปนิดนึงอะไรแบบเนี้ยเขาก็อดทนนะช่วงนี้เขาปรับตัวกับคุณเยอะมากเขาคิดว่าเขาปรับตัวเยอะแล้วคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยปรับนิดเดียวเองปรับอีกนิดได้ไหมแต่เขาอะคิดแล้วว่าเขาปรับตัวเยอะมากเขาไม่ได้ปรับน้อยน้อยๆเลยนะเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเขาไม่ค่อยที่จะยอมใครแบบนี้นะคะ ครั้งนี้เขายอมคุณถือว่ามันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากความจริงในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณอีกก็คือเขารักคุณ เขาต้องการคุณคุณคือคนที่เขาต้องการและคุณคือคนที่อยู่ใน safe zone ความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่เขาคิดแล้วว่าคุณจะต้องเป็นครอบครัวกับเขานะคะสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับจากคุณคือความรักความหวังดีกำลังใจคุณเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้คุณเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวคุณเป็นคนจริงใจเรื่องเงินเนี่ยคุณไม่เคยโกหกเขาคุณไม่เคยที่จะอยากได้ของเขาเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้มันเป็นความซาบซึ้งใจมากคุณมีคุณหยิบยื่นให้เขาอันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการมาตลอด เป็นสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดและทุกเวลาที่เขาได้รับนะคะ Random นี้นะคะมันเป็นความจริงความรู้สึกที่อยู่ในใจเขาฉะนั้นดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ทวีปไหนเอเชียยุโรปหรือว่าอะไรก็ตามที่รักการดูดวงดู Random ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูจนจบและกดติดตามให้ทุกครั้งทุกรอบวันนี้ขอขอบคุณไว้ๆจากใจจริงค่ะขอให้โชคดียิ้มและมีความสุข นะคะยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ